ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้นะคะ เราได้เห็นเยาวชนนะคะ ในประเทศไทยอายุเพียงแค่ 14 ปีเท่านั้นเนาะ แล้วก็ ยิงกราดยิงนะคะ แถมเนาะยังมีเขาเรียกว่า เหมือนมีผู้ที่พบเห็นเด็กคนนี้นะคะ อยู่ที่สนามยิงปืนด้วย เท่ากับว่าเด็กคนนี้นะคะ เขา มีความชื่นชอบเกี่ยวกับเรื่องของ อาวุธปืนนะ แล้วก็มีการฝึกซ้อม มาอย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็ คาดได้ว่านะคะ ไม่ได้ทัน คือเขาเรียกว่าเหมือนอยากจะทดลองลองทำนะคะ มีบางคนเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ที่ต่างประเทศนะ มีการแบบว่า วัยรุ่นแต่งตัวคล้ายๆกัน แล้วก็มีเหตุกราดยิงแบบนี้นะคะ โดยที่ผู้บริสุทธิ์ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะ แล้วก็ไปทำถึงห้างนะ ห้างพารากอนนะคะ คนเยอะเลยที่นั่นนะคะ ทีนี้นะคะ เราต้องมาดูว่า ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่เกิด เขาเรียกว่าทำเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เป็นแบบไหนบ้าง นะคะ หนึ่งนะ คนที่ จิต ไม่ปกตินะคะ หรือจิตเวชนะ มีอาการทางจิตนะคะ สองนะ จะเป็นแบบประเภทแบบว่า เขาเรียกว่าไม่มีวุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ จริงๆก็เสี่ยงกับการที่เป็นโรค ทางจิตเวชเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ 3นะ เป็นคนที่เสพยาเสพติดนะ ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่าสุราจนเกินขนาดนะคะ ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นข่าวที่ออกตามทีวีนะคะ ก็จะเป็น ลักษณะนี้ทั้งนั้นเลยนะ คนที่แบบ เดี๋ยวคือเอาจริงๆนะ จากที่จูนได้ฟังข่าวทุกวันเนี้ยเวลาที่บ้านคุณแม่เปิดทีวีให้ดูเนี่ยนะ ก็จะเห็นแต่ข่าวแค่ข่าวแบบยิงข่าวฟันข่าวอะไรก็ไม่รู้ คือแบบ ยิงหาคู่อริแล้วก็ ไปแก้แค้นไปนู่นไปนี่ แค่มองหน้ากันก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย หรือพูดอะไรนิดหน่อย หรือแบบทำอาหารไม่ถูกใจ ก็ไปแบบเอาเขาคืนแล้ว คือมันแต่ละเรื่องที่จูนดูข่าว คือวุฒิภาวะทางอารมณ์ แล้วก็ความคิดต่ำมากนะ ถ้าเราเรียกภาษานะ EQ ต่ำนั่นเองนะ แล้วก็ คือเหมือนกับ ถามว่าไอ้ทุกๆสิ่งเนี่ยมันมีปมปัญหาอย่างเดียวกันนะคะ ถามว่าทำไมนะจูนถึงอยากให้ทุกคนเน้นย้ำในเรื่องของ การศึกษาการอบรมตั้งแต่สมัยเด็กเด็กนะคะ เด็กทุกคนเนี่ยรวมถึงจูนเอง จูนเคยผ่านวัยเด็กขึ้นมานะ โตขึ้นมา <coughs> นะคะ ความสำคัญมากๆอยู่ที่สถาบัน 1 สถาบันครอบครัวนะคะ 2 เพื่อนนะคะ 3 นะคุณครูนะคะ 4 สภาพแวดล้อมนะคะ สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะหลอมรวมหล่อหลอมนะคะ เด็กคนหนึ่งโตขึ้นมาว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน นะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ ถ้าพ่อแม่นะคะสอนลูกตั้งแต่เด็กนะคะ เด็กเขาก็จะโตขึ้นมา เป็นแบบที่พ่อแม่ได้สั่งสอนนะ อย่างเช่นแบบ พ่อแม่จริงๆแล้ว ไม่ควรที่จะสอนลูกแค่ว่า ลูกต้องกินข้าวป้อนข้าวเองแบบไหน หรือแต่งตัวแบบไหนได้นะ หรือว่าให้ตื่นนอนแบบไหนได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสอนทำการบ้าน อันนี้เป็นแค่การแบบใช้ชีวิต ขึ้นมา นั่นเอง เป็นแค่การเรียนรู้ในการใช้ชีวิตอย่างพื้นฐานเนาะ แต่พ่อแม่จะต้องสอนลูกทุกๆด้านนะคะ ทุกๆด้าน หมายถึงว่า จะต้อง ให้ลูกเนี่ยมีความรู้ทั้งเรื่องของ การใช้ชีวิตจริงนะ ทางวิชาการด้วย แล้วก็เหตุการณ์บ้านเมืองจริงๆด้วยนะคะ มันสำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ มันพ่อแม่นะคะ เขาเรียกว่า เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยนะ จะต้องมีเกมนะ เป็นเรื่องปกติเด็กทุกคน จูนเองนะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย สมัยเด็ก ก็มีช่วงที่แบบเล่นเกมเหมือนกันนะคะ มีแบบว่าเกมแบบ ลูกข่างเงี้ยก็มีเนาะ เล่นกับเพื่อนๆ เล่นกับน้องอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็มีแบบว่า จนมันพัฒนาเป็นเกมแบบเกมตลับอะ หลายๆท่านน่าจะรู้ถ้ายุค 90 เกมตลับเนาะ ก็เป็นเกมจอย เกมตลับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่แหละนะคะ ก็คือ มันก็มีเกมหลากหลายให้เราเล่นนะ คือสิ่งเหล่านี้มันก็ 1 มันก็สร้างความเพลิดเพลิน 2 มันก็มีการสร้างพัฒนาการให้เด็กๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้ามัน เด็ก ถ้าเขาเรียกว่า จริงๆต้องบอกว่านะเกมจริงๆมันไม่ใช่เหตุผลสำคัญนะในการที่ เด็กจะก้าวร้าวเสมอไปนะคะ มันมีปัจจัยหลายอย่าง มีปัจจัยอื่นด้วยนะ พ่อแม่จึงต้องสอนลูกให้ลูกแยกแยะนะคะ ให้แยกแยะระหว่างเหตุการณ์ในเกม แล้วก็ชีวิตจริงนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นพ่อแม่คนนะ คุณมีลูกที่แบบ ติดเกมจริงๆ เลิกไม่ได้เหลือเกินอะไรเงี้ย เขายังเล่นเกมอยู่นะคะ แต่ถ้าเขาเล่นเกมเก่งขึ้นมา ก็คุณสามารถผลักดันให้เขาเป็น นักกีฬาเกมได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ G Sport เนาะ แต่คุณต้องสอนแล้วก็บอกเขาว่าเหตุการณ์ที่คุณ ที่ลูกเห็นเนี่ย ในเกมที่มันสมมุติขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์สมมุติเท่านั้น อย่างสมมุติ ประเภทเกมแบบที่มันต้องส่วนใหญ่มันมีเกมต่อสู้นะ เกมที่ต้องฆ่านะ เพื่อผ่านด่านหรืออะไรแบบเนี้ย ต้องสอนลูกต้องบอกว่าเนี่ยมันเป็นแค่เกม ชีวิตจริงเนี่ย ถ้า ไปทำแบบเนี้ยนะ มันผิดแน่นอน ติดคุกแน่นอนเนาะ แล้วก็เดือดร้อน พ่อแม่เดือดร้อน พ่อแม่เสียใจ ตัวลูกก็หมดอนาคต อันนี้พ่อแม่ต้องสอนลูก ให้ละเอียดนะคะ บางที่สอนในเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ในสิ่งที่อาหารการกินก็ต้องสอนลูกว่า ที่ลูก ที่พ่อแม่ให้ลูกกินเนี่ยมันมีประโยชน์แบบไหน แล้วก็ต้องสอนว่าอะไรที่มันไม่มีประโยชน์หรือเกิดผลเสีย ใช่ไหมคะ เรา จะต้องสอนเขาทั้งผลดีและผลเสีย สอนว่าถ้าลูก ไปโรงเรียนลูกก็จะต้องเจอคุณครู เจอเพื่อน เจอคนอื่นจากครอบครัวอื่น ก็ต้องสอนให้เขา รู้จักที่จะทำความรู้จักกับเพื่อน นะ เพื่อนก็มีหลายหลากหลายหลากแบบหลายแบบเหมือนกัน เช่นเดียวกันเนาะ เจอครูต้องสวัสดีคุณครู ต้อง เชื่อฟังคุณครู ฟังที่คุณครูสอน อะไรแบบนี้ ถ้าเจอเพื่อน เพื่อนดีนะ ที่อย่างที่จูนบอกนะคะ เด็กจะเป็นแบบไหนเพื่อนก็สำคัญเนาะ ถ้าเจอเพื่อนดีนะ แล้วเขาเนี่ยสามารถที่จะแบบอยู่กับเพื่อนที่ดี เพื่อนที่เรียนเก่ง หรือเพื่อนที่สามารถที่จะพาให้เขาเจริญเติบโตได้มีความคิดที่ดี มันก็ดี แต่ว่า ถ้าลูกเจอเพื่อนที่ไม่ดี เพื่อนอันธพาล หรือเพื่อนที่แบบ ประเภทแบบ ถ้าเราเห็นตามข่าว อย่างเช่นแบบเด็กที่ใช้ความรุนแรงอะ โดยที่ไม่รู้เรื่องหรอก ใช้ความรุนแรงบ้าง หรือในเรื่องของแบบ ข่มขืนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือแบบ มันแย่มากๆเลยนะ คือจะต้องสอนลูกถึงขนาดที่ว่า ต่อให้มีเพื่อนน่ะ ก็อย่าไว้ใจเพื่อนจนเกินไปเช่นเดียวกัน ก็ต้องให้ลูกระมัดระวังโดยเฉพาะลูกสาวนะ ลูกสาวก็ต้องสอนเขาว่าต้องระมัดระวังเพื่อนผู้ชายนะ เพราะว่าเราเด็กเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ เด็กผู้หญิงจะไร้เดียงสามากๆเลยนะ จะใสไร้เดียงสา แล้วก็ยิ่งเป็นเด็กผู้หญิงด้วยนะคะ ต้องสอนเขาละเอียดมากๆนะ ตั้งแต่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ต้องเช่นเดียวกันเนาะ ครูก็มีหลายประเภท เหมือนเรานั่นแหละ โตขึ้นมาเป็นแบบไหน แล้วเป็นครู ครูก็ต้องสอนลูกศิษย์ให้ดีเหมือนกันเนาะ ถ้าเป็นครูประเภทครูแบบไม่ดี ครูที่ อย่างเช่นที่เราเห็นข่าวเช่นเดียวกัน ครูแบบ ทำร้ายร่างกายเด็ก ตบตีเด็ก ครูที่ทำเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องข่มขืนเด็กอะไรเงี้ย ก็มี มันก็ไม่ดีเหมือนกันเนาะ ก็ต้องสอนลูก อย่างน้อยอย่าให้เขาไว้ใจใครเนาะ อย่าให้ไว้ใจ คนอื่นมากเกินไปเนาะ ถ้าสมมติว่า ภายในสภาพแวดล้อมที่บ้านนะ สมมติว่าเติบโต สภาพแวดล้อมที่บ้านเนี่ย เขาไม่ได้เติบโตขึ้นมาด้วยสภาพแวดล้อมที่ดี ไม่ได้แบบว่าเป็นคุณหนูคุณนายเนอะ ไม่ได้เป็นลูกคุณหนูอะไรเงี้ย สภาพแวดล้อมก็คง อาจจะแบบบางทีก็ครอบครัว ชนชั้นกลาง ถ้าแบบแย่มากๆก็คือแบบ ชุมชนที่แบบ อาจจะมีในเรื่องของ ยาเสพติดหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ย พวกเนี้ยนะคะ บางทีพ่อแม่จะต้องเป็นเกราะสำคัญ แล้วก็ บางทีนะมันเป็นเรื่องที่แบบต้องบอกเลยว่า มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกับเด็กหลายๆคนถ้าสมมติว่าเจอสภาพแวดล้อมที่มันแย่ถูกไหมอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ว่า คนทุกคนอ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณ ไม่สามารถที่จะทำให้ตัวเองดีได้เนาะ เหมือนกับถ้าจูนยกตัวอย่างในเรื่องของทองเนื้อเก้าเนาะในละครนะละครเรื่องนี้ถ้าใครเคยดูเนี่ยนะคะ แม่นะแม่เนี่ย เป็นผู้หญิงที่แบบ หนึ่งนะเป็นผู้หญิงที่ติดเหล้านะเสพ ติดเหล้าเนี่ยจนแบบบางทีคุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างเนาะแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงเจ้าชู้เนาะ ก็มีสามีหลายคนอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แต่ข้อดีก็คือ นางอ่ะมีลูกเนาะนางมีลูกลูกเนี่ย คือสภาพแวดล้อมเนี่ยก็อยู่ในชุมชนแออัดเนาะอยู่ใกล้ตลาดแบบชุมชนแออัดแล้วก็แบบไม่ได้เป็นลูกคนรวยเลยแต่ลูกเนี่ยนะ กลับเป็นลูกที่กตัญญูเป็นลูกที่ดูแลแม่แม้กระทั่งรู้ว่าแม่เป็นแบบเนี้ยแต่ลูกก็ แบบคอยดูแลแม่ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กๆเลยคอยดูแลแม่แล้วก็ได้บวชด้วยนะคะก็คือแบบ คือในเรื่อง ที่ชื่อว่าทองเนื้อเก้าคือมันแบบเป็นทองอะเนาะ ต่อให้แบบว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมไหนเนี่ยนะคะก็แบบ เป็นคนที่ดีได้เป็นเด็กที่ดีได้เนาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะถ้าเราอยากให้สังคม คนมนุษย์เราเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เด็กๆเยาวชนเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นคนในสังคมที่ดีก็ต้องเริ่มจากสิ่งนี้สถาบันแรกๆก่อนเลยนะคะถ้าวันนี้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะไม่ว่าคุณจะเจอ ประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีมาในอดีต นะคะถ้าวันนี้คุณคิดได้อย่างเช่น สมมุติว่าคุณอาจจะเคยเจอเหตุการณ์เลวร้ายในอดีตมานะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับ คนรอบตัวเอ่ยนะหรือว่าคนแปลกหน้าเอ่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ดีเนาะที่เรายกตัวอย่างเลยก็ได้อย่างสมมติว่า ถ้าคุณ เคยถูก เกี่ยวกับเรื่องของทางแบบ กระทำชำเราเนาะ ขึ้นมานะสมมุติเฉยๆนะ คุณก็ย่อมรู้ดีว่าถ้าสมมุติว่า ปัจจุบันเนี้ยคุณ เดินหน้ามาไกลแล้วคุณไม่ใช่คนนั้นแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้ตัวเอง สมมติเป็นผู้หญิงคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จัก กับ คนใหม่ๆได้ คนที่เข้ามาหาคุณอาจจะเป็นคนที่ ที่เขา ดีก็ได้ แต่คุณก็ต้องเขาเรียกว่าหนึ่งพอคุณเจอเหตุการณ์นะคุณก็ต้องระมัดระวังตัว คุณก็ต้องคิดมากหน่อยถูกไหมเป็นเรื่องจริงเนาะ แต่ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าวันนึงเนี่ยคุณได้เกิดแต่งงานขึ้นมา แล้วคุณมีลูกขึ้นมา คุณก็ต้อง ให้ความรักความดูแลเอาใจใส่ลูกของคุณ แล้วก็สอนลูกในสิ่งที่ต่างๆทั้งหลายไม่ให้ลูกได้เกิดได้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ หรืออย่างเช่นคุณเคยถูกทุบตีมาตั้งแต่สมัยเด็ก มันเป็นปมในใจของคุณนะ โตขึ้นมาคุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ทำไมต้องโดนดุโดนตีจากพ่อแม่วะ ทำไมต้องทำ ทำไมต้องเจออะไรแบบนี้ด้วย มันไม่ยุติธรรมเลย ทำไมฉันจะต้องเจอพ่อเจอแม่เจอปู่เจอย่าเจออาเจออะไรก็แล้วแต่ที่มาทำแบบนี้กับคุณนะคะ ขอเพียงแค่คุณโตมา คุณไม่ทำแบบเขานั่นเองนะ ไม่ใช่ไปลงกับลูกนะ ไม่ใช่ไปลงกับลูก แล้วลูกก็จะทำต่อไป มันก็จะเป็นวงจรไม่สิ้นสุด เพราะงั้นเนี่ย ถ้าเราหนึ่งคนมีสติรู้นะ มีสติรู้ แล้วก็แยกแยะ แล้วก็รู้ว่า อะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้สิ่งต่างๆบนโลกนี้ก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าคุณ สามารถที่จะส่งต่อพลังงานดีๆนะคะ จากอดีตอันขมขื่นได้ แสดงว่าคุณแบบ สุดยอดมากๆ จูนจะชื่นชมนะ ชื่นชมคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้แบบว่าบนโลกนี้เนาะ หมุนเวียนด้วยพลังแห่งความเมตตา หมุนเวียนด้วยพลังแห่งความรัก ด้วยหมุนเวียนด้วยพลังแห่งความเอื้ออารีนะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็ จะฝากไว้เท่านี้แหละนะคะ เพราะว่าคนเราหนึ่งคนเนี่ยสามารถที่จะเติบโตพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้เนาะ แล้วก็ขอให้ดูแลรักษาดูแลใจกันให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ